สวัสดีครับ วัยรุ่น FiveM นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ไขปัญหาภาพขาวซีด ภาพบั๊ก แล้วก็ ENB เมาส์ไม่ขึ้นนะครับผม ก็วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก็กด หนึ่ง กด ESC ครับผม สอง ไปที่ Settings เสร็จแล้วก็ไปที่ Graphics ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เปลี่ยน DirectX Version เป็น สิบเอ็ด นะครับผม อ่า พอเปลี่ยนเป็น สิบเอ็ด ปุ๊บ มันก็จะเพิ่ม Video Memory นิดหน่อยนะครับผม ให้คลิกที่ Apply Change ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์ผม คลิกเข้าไป จากนั้นครับให้กด Enter แล้วก็กด Enter อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการ Restart อ่า ตัว FiveM นะครับ จากนั้นก็เข้าเซิร์ฟไปดูกันได้เลยนะว่าภาพมันจะหายบั๊กจริงๆนะครับผม อ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ภาพก็ไม่บั๊กเรียบร้อยนะครับผม อ่า กด Shift แล้วกด Enter ครับ เมาส์ขึ้นนะครับผม อ่า ใช้เอฟเฟกต์ก็ได้ จะใช้เอฟเฟกต์หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ เอฟเฟกต์พวกนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ อ่า นี่ออกได้ อ่า ต่างๆนานานะครับผม อ่ะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาอะไรพวกนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ